คณะทำงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เข้าตรวจสอบสนามกอล์ฟ2แห่งในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะหลังจากที่พบว่าอาจจะมีการออกโฉนดที่ดินลุกล้ำเขตปฏิรูปที่ดินโดยหนึ่งในนั้นก็คือสนามกอล์ฟของครอบครัวนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ พื้นที่โซนด้านหลังของสนามกอล์ฟทอสคานาวัลเล่ในตำบลโป่งตาลองอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเป็นหนึ่งแปลงที่ดินที่คณะทำงานการขับเคลื่อนการตรวจสอบและพิจารณาเอาผิดเกี่ยวกับผู้ได้รับการจัดที่ดินและผู้ถือครองที่ดินโดยมิชอบในเขตปฏิรูปที่ดินลงพื้นที่ตรวจสอบในวันนี้ค่ะ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่พบว่าเจ้าของกิจการถือครองโฉนดที่ดินถูกต้องตามกฎหมายแต่จากการตรวจสอบเชิงลึกที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่รวมกันกว่า 2,000 ไร่อยู่ติดกับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เป็นการออกโฉนดที่ดินจากเอกสารนค3ซึ่งเป็นที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเองลำตะคอง และเมื่อมีการเช็คพิกัดแผนที่ก็พบว่ามีพื้นที่ขยายเพิ่มหรืองอกจากเขตนิคมที่เรียกกันว่านค3บวมกลายเป็นโฉนดที่ทับซ้อนรุกล้ำเข้ามาในเขตสปก.ค่ะซึ่งขั้นตอนต่อไปก็จะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็อาจจะนำไปสู่การเพิกถอนโฉนดหากพบว่าขั้นตอนการออกโฉนดนั้นไม่ถูกต้องค่ะ
มีคนไปเอาชื่อ มาใส่ ว่าทำประโยชน์ในนิคม ที่มีคุณสมบัติ แล้วก็ไปออกหนังสือนค1แล้วนค3ต่อมาก็มาออกโฉนด ทำไงอ่ะสปก.ก็มีสปก.ก็มีก็คือไปเอาคนที่มีคุณสมบัติเป็นเกษตรกรแล้วเอามาใส่แต่คนที่ทำประโยชน์จริงๆไม่ใช่เกษตรกรมีไหมสปก.มี ที่เราลงไปจับเมื่อเช้านี่ไงฮะ อันนั้นน่ะชัดเจน แล้วผมถามว่าแล้วถ้านิคมมีเหมือนสปก.ล่ะ แล้วพอออกโฉนดมาพอออกโฉนดได้ตามกฎหมายคุณสมบัติครบและเอาโฉนดมาขายล่ะจากที่ดินรัฐ ที่ควรสงวนไว้ให้คนยากจนแล้วพอมาออกโฉนดที่ดินแล้วไปขายไร่ละ30 ล้านทำไง
จากสนามกอล์ฟในตำบลโป่งตาลองคณะทำงานก็ได้เข้าไปตรวจสอบสนามกอล์ฟแรนโชชานวีรีสอร์ทแอนด์คันทรีคลับในตำบลขนงพระซึ่งเป็นของครอบครัวอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยโดยนายธนดลระบุว่าเจ้าของกิจการซื้อขายที่ดินมีโฉนดถูกต้องแต่ตามแผนที่เขตปฏิรูปที่ดินพบว่าสนามกอล์ฟอยู่ในเขตสปก.จึงต้องตรวจสอบความถูกต้องของโฉนดเพราะว่าที่ดินของสนามกอล์ฟออกเอกสารนส3กตั้งแต่ปี 2519 แล้วก็มีการออกโฉนดเกือบทั้งหมดก่อนที่จะประกาศเขตปฏิรูปที่ดินปี 2534 พร้อมกับยืนยันนะคะว่าการตรวจสอบนี้ไม่ใช่เกมการเมืองค่ะ ขณะที่ทนายความผู้รับมอบอำนาจจากสนามกอล์ฟเรนโชชานวีก็ยืนยันนะคะว่าโฉนดที่ดินแปลงดังกล่าวนั้นออกตามกฎหมายและก็เชื่อว่าเป็นปัญหาความขัดแย้งของหน่วยงานรัฐในเรื่องของพิกัดแผนที่ที่ควรตรวจสอบให้ชัดเจนเพราะว่าเมื่อเป็นกระแสข่าวออกมาแล้วก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจและกระทบความเชื่อมั่นของนักลงทุนค่ะ
บางทีนี่ผ่านมา 4-5 มือแล้ว ถามว่าเราจะไปรู้เรื่องทะเลาะกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐไหม ถ้าหน่วยงานภาครัฐเขาทะเลาะกันอยู่เขาก็ต้องมาบอกที่กรมที่ดินว่าเฮ้ยคุณห้ามออกโฉนดหรือคุณต้องสลักหลังอะไรสักอย่างให้ผู้ลงทุนเขารู้สิ วันนี้เราต้องพูดถึง การลงทุนในมหภาคเลยนะ วันนี้ปากช่องเนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมไปแล้ว มันไม่ใช่เมื่อ 40 ปีก่อนซึ่งมันเป็นภาคเกษตรกรรม วันนี้ทุกอย่างเปลี่ยนเขาต้องเข้าใจบริบทของทุกอย่างที่เปลี่ยนไปด้วยว่า วันนี้เราจะมาเพื่อ เสริมสร้างเศรษฐกิจหรือจะมาทำลายมัน
คณะทำงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันนะคะว่าการตรวจสอบแปลงที่ดินเขตสปก.และสนามกอล์ฟทั้ง2แห่งในวันนี้เป็นเพียงจุดเริ่มต้นค่ะหลังจากนี้ก็จะตรวจสอบแปลงที่ดินที่คาดว่าเป็นการออกโฉนดที่ดินในเขตนิคมที่รุกล้ำเขตปฏิรูปที่ดินอำเภอปากช่องใน8ตำบลซึ่งก็มีการออกโฉนดไปแล้วกว่า 20,000 กว่าไร่แล้วก็ที่ออกเอกสารสิทธิ์เพื่อรอยื่นขอออกโฉนดอีก 20,000 กว่าไร่เช่นกันค่ะ